อ่ะเชิญครับคุณ
เออ เอามาที่มาร์คก็อตเซเว่นกันดีกว่านะ
ครับ
เห็นว่าล่าสุดนี้จะมีผลงานที่อเมริกา เหตุผลที่บอกแบบนี้เพราะว่าเขาไปเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ชื่อดังฝั่งฮอลลีวูดด้วยเป็นค่ายไหนติดตามกันดูครับ
อืม ครับ ครับ
นี่ข่าวดีนะฮะสำหรับสาวกอากาเซ่แฟนคลับของวง ก็อตเซเว่น ครับก็คือเรื่องที่สื่อฮอลลีวูดเนี่ยก็พากันตีข่าวว่ามาร์คหรือมาร์กต้วนนะฮะแรปเปอร์ชาวอเมริกันสัญชาติไต้หวันของวงนี้เซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่ชื่อดังฝั่งฮอลลีวูดมีชื่อว่า CAA หรือว่า Creative Artists Agency ครับเพื่อความราบรื่นในการโปรโมทผลงานของเขาบนแพลตฟอร์มดิจิทัลในอเมริกาไม่ถึง สาม เดือนหลังจากที่หนุ่มคนนี้ปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับรวมทั้งก็มีช่อง YouTube ของตัวเองแล้วผู้ติดตามเนี่ยสามล้านคนเลยในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นงานนี้แฟนๆก็เลยปลื้มมากๆที่นับตั้งแต่อำลาสังกัดเก่าเนี่ยเมื่อช่วงเดือนมกราคมสมาชิก ก็อตเซเว่น แต่ละคนก็เดินหน้าต่อในวงการบันเทิงแบบไปได้สวยมากๆครับโดยทางต้นสังกัด CAA นะครับที่มาร์คเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญาร่วมด้วยนั้นก็ถือได้ว่าเป็นบริษัทเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาโดยกลุ่มลูกค้าครอบคลุมเลยทั้งอุตสาหกรรมหนังเพลงกีฬาวงการโทรทัศน์เกมรวมถึงคนทำคอนเทนต์ออนไลน์ด้วย